สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปลูกผักง่ายๆกับเพลินนะคะ ในคลิปนี้เพลินก็พาทุกคนมาอยู่ที่แปลงข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมเหนียวหวานทับทิม F วัน จากเมล็ดพันธุ์ตราศรแดงนะคะ คลิปนี้เพลินก็เลยพาทุกคนมาดูการเจริญเติบโตของข้าวโพดในแต่ละช่วงอายุ และก็จะแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยให้ข้าวโพดในแต่ละช่วงอายุด้วยค่ะ ข้าวโพดที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบ วันแล้วค่ะ พร้อมที่จะให้ปุ๋ยรอบแรกแล้ว เพลินก็เลยถือโอกาสจะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยให้ข้าวโพดไปด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูการเจริญเติบโตของข้าวโพดอายุ ยี่สิบ วันก่อนว่าเป็นไงบ้างนะคะ อายุ ยี่สิบ วันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมีการเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยที่เพลินจะใส่ก็จะมีเพียงแค่ปุ๋ยคอกและแกลบดำนะคะ โดยจะนำมาผสมให้เข้ากันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันค่ะ ที่เพลินเลือกใช้ปุ๋ยคอกก็เพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยมีประโยชน์ต่อพืชและดินมากๆเลยค่ะ นอกจากจะให้ธาตุอาหารหลักต่อพืชแล้ว ยังช่วยปรับสภาพดินในตัวด้วยธาตุอาหารเสริมต่างๆ เช่น แมกนีเซียม กำมะถัน แมงกานีส และอีกมากมายค่ะ ธาตุอาหารเหล่านี้ล้วนจำเป็นต่อพืชและดินอย่างมากค่ะ ส่วนแกลบดำจะช่วยเพิ่มการร่วนซุย เพิ่มแร่ธาตุ และช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีค่ะ ถ้าใครสะดวกปุ๋ยเคมีนะคะ เพลินแนะนำให้เป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะคะ ใช้ในอัตราส่วน หนึ่ง ช้อนแกงต่อ หนึ่ง ต้นค่ะ โดยโรยรอบโคนต้นเลยนะคะ สูตรนี้พืชผักก็เจริญเติบโตดีเหมือนกันค่ะ ค่ะ ในตอนนี้ผสมปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยให้ข้าวโพดกันค่ะ วิธีการก็ง่ายๆค่ะ นำปุ๋ยที่เตรียมไว้นะคะ มาโรยรอบโคนต้นให้ได้ถุงละสามกำมือนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เพลินจะทำไปจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้เพลินก็ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ และหลังจากนี้เพลินก็จะใส่ปุ๋ยทุกๆสิบวันเลยค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้เพลินก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดอายุ สามสิบ วันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบการใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่เพลินใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบนะคะ ต้นข้าวโพดก็เจริญเติบโตได้เร็วมากๆเลยค่ะ สังเกตดูว่าต้นข้าวโพดแข็งแรงมากนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เพลินจะให้ปุ๋ยสูตรเดิมนะคะ ในปริมาณเท่าเดิม แล้วก็ให้ทุกสิบวันค่ะ ส่วนการรดน้ำให้รดน้ำทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ พอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ที่บ้านเพลินฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ ข้าวโพดได้ปุ๋ยแล้วก็ได้น้ำจากธรรมชาติก็จะงามมากๆเลยนะคะค่ะ ข้าวโพดตอนนี้อายุ สี่สิบ วันแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบการใส่ปุ๋ยรอบที่สามแล้ว ก็จะให้ปุ๋ยคอกและแกลบดำเหมือนเดิมปริมาณเท่าเดิมค่ะ เมื่อต้นข้าวโพดได้ปุ๋ยและน้ำจากธรรมชาติก็เลยส่งผลให้ต้นข้าวโพดโตเร็วมากๆค่ะ ที่เห็นต้นข้าวโพดล้มนะคะ ก็คือเนื่องจากเมื่อคืนนะคะ มีฝนตกหนักและลมกรรโชกแรงก็เลยส่งผลทำให้ต้นข้าวโพดล้มนะคะ เดี๋ยวเพลินจะแก้ไขด้วยการนำไม้มาปักแล้วก็ดึงเชือกให้ตึงเพื่อป้องกันการล้มอีกนะคะ เพลินก็จะปักไม้ไว้แบบนี้นะคะ ให้เป็นแถวไปจนสุดแถวเลยนะคะ แล้วก็จะใช้เชือกมาดึงนะคะ ให้ตึงเพื่อป้องกันการล้มของต้นข้าวโพดอีกนะคะ ในคลิปก็จะเห็นนะคะว่าต้นข้าวโพดอายุ สี่สิบ วันเริ่มมีดอกให้เห็นแล้วนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ดึงเชือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นข้าวโพดล้มนะคะ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะหลังจากที่ดึงเชือกเสร็จนะคะ เพลินก็จะมาให้ปุ๋ยข้าวโพดค่ะ ก็จะใช้สูตรเดิมนะคะ ในปริมาณเท่าเดิมนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ระยะเวลาในการปลูกข้าวโพดตั้งแต่หยอดเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หกสิบถึงหกสิบแปด วันค่ะ ในคลิปนี้เพลินก็จะอัปเดตการเจริญเติบโตของข้าวโพดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดอายุ ห้าสิบ วัน ครบรอบให้ปุ๋ยรอบที่สี่แล้วนะคะ ก็จะให้ปุ๋ยคอกและแกลบดำเหมือนเดิมปริมาณเท่าเดิมค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รอบนี้เพลินก็เลยไม่ได้ถ่ายการใส่ปุ๋ยให้ดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของต้นข้าวโพดหลังจากหยอดเมล็ดจนถึงทุกวันนี้ มีความเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ เนื่องจากการดูแลการให้ปุ๋ยและให้น้ำที่เพียงพอ จึงส่งผลให้ข้าวโพดเจริญเติบโตได้ดีค่ะ คลิปนี้เพลินตั้งใจทำเพื่ออัปเดตการเจริญเติบโตของข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมเหนียวหวานทับทิม เอฟ วัน ว่าจะเจริญเติบโตได้ดีและให้ผลผลิตดีเป็นที่น่าพอใจหรือไม่นะคะ และเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะปลูกข้าวโพดหรือคิดอยากจะปลูกข้าวโพดอยู่ค่ะ คลิปนี้เพลินก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้เพลินฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ